ก็ยินดีต้อนรับท่านสู่ช่องจ้อด เฮาดี้ 26 นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติหนองผักชีนะครับ อันนี้เป็นเวลาเข้าแล้วก็ออกนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเข้าไป ห้ามทุกชนิดเข้านะครับ เข้าได้แต่คน ก็เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศยามเย็นนะครับ ว่าเราจะเจอสัตว์อะไรไหมที่จะมาตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 16 นาฬิกานะครับ ของวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ มาแบบนี้เลยเราจะเป็นโจรป่าหนึ่งวันนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปชมกัน ก็เราเลือกมาช่วงเย็นก็เพราะว่าอากาศจะไม่ร้อนมากนะครับ ประมาณ 4 โมงเย็นกำลังดีเลย แล้วก็สัตว์เขาเพิ่งจะออกจากป่าด้วย เผื่อฟุกเจอ ไม่ใช่รอยแล้ว มีแต่รอยคนไปถ่ายรูป บรรยากาศรอบๆเงียบสงัดดี ฝั่งนี้มีถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย อันนี้นะครับ เขตอภัยทาน ห้ามทุกอย่าง ช่วงเย็นแดดเริ่มอ่อนแล้ว อันนี้เป็นหญ้าคานะครับ แถวบ้านเรียกหญ้าคา บ้านนอกนะ บ้านนอกเรียกหญ้าคา แต่ไม่รู้ว่า คนเมียงเขาเรียกอะไรกัน สวยนะครับ ถ้าเป็นหน้าฝนนี่เขียวๆ แต่ตอนนี้ เข้ากลางเดือนกุมภาแล้ว ฝั่งนู้นจะมองเห็นเขาเขียวนะครับ เสาวัดอุณหภูมิเขาเขียว สูงๆอยู่ จุดที่สูงที่สุดบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ชุดไม่พร้อมเลยวันนี้ เสื้อแขนยาวตัวเดียว เสื้อแขนสั้นตัวเดียว บางๆ ต้นไม้ใหญ่ระหว่างเดินทางนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร น่าจะเป็นลูกหว้า ต้นลูกหว้าหรือเปล่า ใหญ่มาก ร่องรอย มีแต่คลี่ ไม่เคยเห็นตัวสักที มากี่รอบก็ไม่เคยเห็นตัว โอ้ เดินมาสักพักนี่ก็ เป็นลานโล่งๆแล้วนะครับ โล่งสวยมากเลย เนี่ย ถ้ามีสัตว์เดินมายังไงเราก็ต้องเห็นนะครับนี่ระยะ ไม่ไกลมากนู่นจะมีโป่งอยู่ด้านล่าง สีขาวๆนู่น มีโป่ง อันนี้ห้ามเดินลงนะครับ ถึงเขาไม่ได้ปักป้ายก็อย่าเลย อย่าลงโป่งสัตว์หนึ่งและนำพา เขาเรียกอะไรอะ พวกสัตว์ต่างๆเนาะ เห็บหมัดอย่างเงี้ย เผื่อติดมากับเรา เอาไปแพร่สัตว์ป่า นี่เป็นเสียงนกด้วย โอ้ยนกตัวนี้สวย ซูมให้ดูไม่ได้เนอะนกอยู่บนต้น ขี้ใส่เราอีก นกอะไรเขาเรียกนกอะไร หัวสีทองทองมีงอนสีดำด้วย ไอ้มี ตรงโคนหัวจะเป็นสีส้ม นี่นะครับยามเย็น เห็นแล้วนู่นหอส่องสัตว์ หนองผักชี มันจะเป็นลานกว้างมากครับแถวนี้ ซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ ดูจากซ้ายน่าจะเป็นทางรถส่องสัตว์กลางคืนนะ ก็ ถ้าส่องสัตว์กลางคืนก็คันละ600 บาทนะครับ เที่ยวละ จะไปไม่เกิน10 คนนะครับ เที่ยวละมี2เที่ยวนะเที่ยวทุ่มหนึ่งแล้วก็2 ทุ่ม ก็ จะหารเท่าไหร่ก็ได้ แต่ไม่ให้เกิน10 คน ที่ขึ้นไปภายในรถนะ ไอเราก็ยังไม่เคยไปสักที มากลางวันก็ไม่เจอ กลางคืน ถ้าดวงไม่ดีไม่ได้เจอนะครับสัตว์ป่าเนี่ย เหมือนจะเยอะนะ แต่ขึ้นมาถึงนี่แล้วก็ไม่ค่อยให้เราได้เห็นเลย เดี๋ยวเราจะไปนั่งซุ่มสักพักหนึ่ง บนหอคอย ได้ยินเสียงนกเงือกไหมครับ ก็หน้าฝนใหม่ๆนะครับ มาใหม่ๆนี่ มันจะมีกระทิงนะที่มาจาก ฝั่งวังน้ำเขียวแถวนี้ก็เยอะเหมือนกันนะ เห็นในเพจ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่เขาลงกันนะ กระทิงเยอะมาก จะมีคนอยู่เป็นเพื่อนบ้างไหมนะอ๋อมีอยู่ ยังมีอยู่ นึกว่าไปหมดแล้ว เดินจนเหนื่อย น่าจะเป็นเสียงนกเงือกนะครับ นู่นเห็นไหมนกเงือก บินอยู่นู่น บินดูดำๆ ประมาณนี้ นี่ครับ ดูป้าย ความเป็นมานะครับ แต่เดิมนั้นเคยมีชาวบ้านขึ้นมาจับจองพื้นที่อาศัยอยู่บนเขาใหญ่และถาง ป่าเพื่อปลูกพืชผักบางอย่างเช่นผักชีพริกเป็นต้นโดยอาศัยแหล่งน้ำคือหนองน้ำผักชีนี้ เพื่อการเกษตรกรรมเมื่อทางการได้สั่งให้อพยพออกจากเขาใหญ่พื้นที่ที่เคยปลูกพืชก็ถูกทิ้งร้างมีหญ้าขึ้นสูงเป็นแหล่งอาหารให้กับสัตว์กินพืชซึ่งจะลงมาหากินหญ้าที่บริเวณนี้เป็นประจำ ทางอุทยานแห่งชาติได้สร้างหอดู สัตว์หนองผักชีเพื่อ ใช้ดูสัตว์ที่ลงมาหากินหญ้าโดยมีสัตว์ มักลงมากินหญ้าตอนเช้าตรู่และตอนเย็นนะ นี่นะครับก็จะตรงนี้ ก็เดี๋ยวเราจะพาลูกไปทางนี้กันนะครับ มันจะมีทางลงอยู่ ไปดูป้ายนี้เดี๋ยวเราจะพาไปทางนี้ อันนี้เป็นทางลงรถนะครับ จะประมาณนี้ ช้างกระทิง กวางป่า เม่น หมาในหมูป่า เขาว่าส่วนมากจะเจอประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะพาเข้าป่าไปทางนี้ดู กล้าเข้า ที่จริงป่านี้มันทึบ มีรอยคนเดินเราก็เดินได้นะ ทางนี้ถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้ไปนะครับ เพราะว่าฝั่งนี้ สัตว์ชุกชุมมาก ก็ตอนนี้เราได้ทำการย้อนกลับแล้วนะครับ เราไม่กล้าไปไกลกว่านี้ เพราะว่า เราก็กลัวเหมือนกันนะ ป่าแถวนี้เป็นป่า รกมาก